ดอกซากุระอิสราเอล งามแท้งามว่า ดอกสีชมพู นี่เบิ่งใกล้ๆจ้ะเบิ่งใกล้ๆสวยงาม เพิงกระตอม เพิงผสมเกสร ถ่ายเก็บไว้เบิ่งเธอย่ามกลับบ้าน อืม เพิงกระตอมเต็มอยู่ ธรรมชาติสร้างสรรค์ แต่งแต้มสีสันให้เจ้า อืม สวยงาม สวยงาม อ่อนซ่อน ปีละเทื่อเห็นดอกสีชมพู พุ่นน่ะ งามคักงามเนี่ย อยู่น้ำหลายปีละเห็นออกดอกงามไหนก็งามคือเก่า